สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวเครียดผัวชอบบริจาคเงินการกุศลแทนที่จะเก็บไว้ให้ลูกน้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้อาจใช้ไม่ได้กับทุกเรื่องเพราะบางครั้งการมีน้ำใจมากเกินไปโดยไม่คำนึงถึงความเหมาะสมอาจสร้างความเดือดร้อนได้ในอนาคตหญิงสาวคนหนึ่งได้มาระบายความอัดอั้นตันใจที่สามีของเธอหลังเธอคิดว่าอีกฝ่ายแสดงความมีน้ำใจมากเกินไปเธอเล่าว่าสามีเป็นผู้อพยพจากประเทศกำลังพัฒนามีลูกด้วยกันสองคนเขามีรายได้สูงกว่าเธอสถานะการเงินของพวกเขาไม่ถึงกับรวยมากแต่ก็ไม่ได้ขัดสนอย่างไรก็ตามในช่วงวิกฤตค่าครองชีพพวกเขาก็ต้องประหยัดเหมือนบ้านอื่นๆลดภาระค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นสามีของเธอประหยัดได้เยอะมากเพราะเขาทำงานที่บ้านและไม่ค่อยใช้จ่ายอะไรแต่เขาชอบบริจาคเงินให้กับองค์กรการกุศลในประเทศบ้านเกิดของตนเองเป็นจำนวนมากโดยบริจาคเงินมากถึง สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ปอนด์ต่อปีหรือประมาณ เก้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทไม่เพียงเท่านั้นเขายังบริจาคให้กับโรงเรียนในสหราชอาณาจักรอีกด้วยเธอกล่าวเสริมว่าฉันไม่กังวลว่าเงินจะสูญเปล่าแต่เมื่อมีลูกที่กำลังโตถึงสองคนฉันรู้ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงเราควรเก็บเงินไว้ให้พวกเขาบ้างในกรณีที่พวกเขาต้องการความช่วยเหลือในอนาคตเรื่องราวของเธอจุดชนวนให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ของชาวเน็ตฝ่ายหนึ่งมองว่าสิ่งที่สามีเธอทำนั้นไม่ใช่เรื่องผิดแถมยังน่าชื่นชมอีกฝ่ายก็มองว่าไม่ผิดที่ภรรยาจะกังวลสถานะทางการเงินของครอบครัวและลูกๆพร้อมแนะนำว่าลองแบ่งเงินบริจาคกับเงินออมสำหรับลูกครึ่งๆดูก็ได้ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ